สวัสดีค่ะ มาพบกับหมวยที่ Chubby Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็คือตามหัวคลิปเลยนะคะ คือเราจะมาแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางเกาหลีนะคะ ก็คือหมวยเนี่ยก็คือจะไม่ใช่สายเกาเท่าไหร่นะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะชอบไหมเพราะว่าปกติอะคือหมวยเป็นคนที่ชอบแต่งหน้าสายฝอนะคะ ก็เครื่องสำอางเกาหลีหมวยมีไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ก็คือพยายามที่จะทำให้ได้ในส่วนของตัวเครื่องสำอางเกาหลีนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างลุคเป็นยังไงบ้าง ก็ไปชมในคลิปกันเลยค่ะ
หมวยก็ได้มีการไปลงรองพื้นแล้วก็ทาแป้งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื่องจากว่าแป้งฝุ่นที่หมวยมีเนี่ยมันไม่ใช่แป้งฝุ่นของเกาหลีนะคะ ก็คือหมวยก็เลยใช้เป็นแป้งฝุ่นโปร่งแสงปกตินะคะในการลงนะคะ เดี๋ยวหมวยขออนุญาตลงนะคะเป็นแป้ง ของตัวนี้นะคะ เป็นของจังแซมุนนะคะ ตัวนี้เขาบอกหมวยว่าเป็น Skin Noodle Pack นะคะ จะเป็นสี Clear Light นะคะ ก็เห็นก็น่าจะไม่แบบเขาเรียกว่าอะไรคะ ไม่ผสมรองพื้นสีจะประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะใช้แปรงในการลงนะคะ ไปทั่วหน้าเลยนะคะ ก็เปิดออกมานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาจะเป็นการ contour นะคะ contour นะคะของหมวยเนี่ยก็จะมีแค่ palette เดียวนะคะ ก็คือจะเป็นของน้อง 3CE ตัวนี้ค่ะ ก็คือสีที่ใช้จะเป็นสีนี้นะ สีฝั่งนี้นะคะ ก็ดูก็รู้เนาะว่าชอบไม่ชอบ heat pan ขนาดนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราใช้สีนี้นะคะ contour เลยนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่ามันเป็นรุ่น Limited Edition นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้มีการ contour นะคะ รอบหน้าแล้วก็กรอบหน้าแล้วก็จมูกเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของตัวคิ้วนะคะ คิ้วที่หมวยใช้เป็นประจำเลยก็คือจะเป็นของตัว อีทูดี้ ค่ะนะคะ อีทูดี้ สีที่หมวยใช้จะเป็นสีเบอร์3นะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้หมวยทำสีผมนะคะ ก็เดี๋ยวเราปะไปตามทรงคิ้วที่เราสักคิ้วได้เลยนะคะ ซึ่งทรงคิ้วหมวยเนี่ย คือไม่ได้ไปออกแนวเกาหลีอะไรหรอกค่ะ <laughs> ก็คือแบบ ทรงตามใจฉันนะคะ ก็วาดโครงคิ้วได้เลย ก็เขียนคิ้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมามาต่อที่ตานะคะ ตาวันนี้นะคะ จริงๆอ่ะของเกาหลีอ่ะหมวยจะมีทั้งหมด4 palette นะคะ ก็คือแต่อีกอันหนึ่งอะหาไม่เจอเป็นของ <laughs> เพอริเพล่านะคะ ก็ จะมีผสมแบรนด์มานะคะ ก็จะมีในส่วนของตัว เพอริเพล่านะคะ ตัวนี้ แล้วก็จะมี อีทูดี้ 2 อัน แล้วก็จะเป็นของ 3CE นะคะก็เดี๋ยววันนี้ค่ะ หมวยจะใช้เป็นของตัว อีทูดี้ นะคะ ผสมกับ เพอริเพล่า เนาะ ตัว อีทูดี้ นะคะ จะเป็นรุ่นนี้นะคะ ก็เขาบอกว่าเป็น อีทูดี้ House Play K Color Eye สี Chilly Moon นะคะ ด้านในก็จะออกประมาณนี้นะคะ จะออกโซนสีส้ม ซึ่งอีกตัวหนึ่งเนี่ย เขาจะบอกว่าเป็น Maple Rose อ่ะ หมวยให้ดูความแตกต่างนะว่ามันแตกต่างกันตรงไหนหรอ คืองงมาก แทบจะไม่แตกต่างกันเลย แทบจะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือในบางสีนี่คือน่าจะเป็นสีเดียวกันนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าซื้อมาทำไมนะคะ ก็ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวหมวยหาแปรงก่อน อ่ะ เดี๋ยวหมวยใช้แปรงพุ่มแบบนี้นะคะ ทาไปที่สีอ่อนสุดนะคะ ฝั่งนี้ ทั่วดวงตาเลยนะคะ หมวยจะไม่แต่งตาเยอะนะคะ วันนี้ก็คือจะแบบ เอาสบายๆ จากนั้นนะคะจะใช้สีด้านข้างตรงนี้ค่ะ เปลี่ยนแปลงนะ จิ้มนะคะ โอเค จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะจะใช้แปรงพุ่มแบบนี้นะคะ แตะนะคะสองสี สีนี้กับสีนี้ผสมกันนะคะ แล้วก็เข้าที่หางตา ขอก่อนนะคะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ หมวยจะใช้เอาเป็นมือละกันนะคะ มาที่สีนี้นะคะ แตะนะคะ แล้วก็ทัด glitter ไปเลย จากนั้นนะคะจะใช้หัวแปรงแปรงที่หัวเล็กๆแบบนี้ค่ะ นะคะ จิ้มที่สีนี้นะ สีนี้ แล้วก็ทาใต้ตาค่ะ หมวยจะทาเป็นแบบทั่วตานะคะ จากนั้นนะคะหมวยจะใช้เป็น 3CE ตัวนี้นะคะ จะเป็นดินสอเขียนตานะ เป็น Inner Liner อะค่ะ มีแค่ ตัวนี้ตัวเดียวค่ะ ที่เป็นของเกาหลีนะคะ ก็ เขาจะเป็นแบบหมุน หมุนตัวนี้ขึ้นนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นอะคือหมวยทำหักนะคะ ก็กรีดไปตามลูกตาเราเลยนะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นใช้ cotton bud นะคะ ที่เป็นหัวแหลมๆแบบนี้ กรีดขึ้นนะคะ อย่างนี้นะคะ จะได้สีแหลมๆเลย แล้วก็ใช้แปรงหัวตัดค่ะ ใช้แปรงหัวตัดนะคะ แบบนี้จิ้มมาที่สีเข้มสุดนะคะ ใน palette ก็ทับ inner liner เมื่อกี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวหมวยขออนุญาตไปแต่งอีกข้างนึง แล้วก็เดี๋ยวหมวยกลับมานะคะ โอเคค่ะ หมวยก็ได้มีการไปติดขนตาปลอม แล้วก็ปัดมาสคาร่ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งมาสคาร่าที่หมวยปัดก็จะเป็นของ อีทูดี้ นะคะ ซึ่งไม่ได้มีขายในเมืองไทยก็เลยไม่ขออนุญาตโชว์นะคะ ก็จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปัดแก้ม ซึ่งปัดแก้มก็เดี๋ยวใช้เป็น palette ของน้อง 3CE นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ก็ ใช้กับแปรงนี้แล้วกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็เดี๋ยวหมวยเอา2สีบนนะคะ ผสมกัน แล้วก็เดี๋ยวปัดเลยนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ หมวยจะใช้ลิปนะคะ ลิปจะมี3แท่งนะคะ เป็นของ 3CE นะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นตัว 3CE อะไรนะ เบอร์ Water Tint นะคะ ซึ่งหมวยอ่ะคิดว่าตอนที่ซื้อมานะ เป็นร้านพี คิดว่ามันเป็นตัว Velvet นะคะ ที่ดัง แต่มันเป็น Water พอมันเป็น Water เสร็จปุ๊บ คือยังไงแม่ คือมันเนื้อมันแปลกๆ แล้วก็ เรารู้สึกว่าแบบเราค่อนข้างไม่ชินนะคะ สีที่หมวยมีเนี่ยจะมีสี Castle นะคะ สีBreak Base แล้วก็สี Lay Down นะคะ สีแบบนี้สีแรกนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสี Break Base นะคะ ไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวที่สองนะคะ อันนี้ไปหาดูรีวิวได้นะคะ อันนี้จะออกโทนแบบ สีส้มอมน้ำตาลอมเหลืองหน่อยๆนะคะ แต่ตอนที่เขาสวอตตอนที่เขาพรีอะสีมันสวยมากเลยนะสีเนี้ยหมวยชอบมาก ตอนแรกจะพรีแค่สีเนี้ยสีเดียว แต่คิดถูกแล้วแหละที่ไม่เอาแค่สีนี้ ตอนแรกอะหมวยจะไม่เอาสีนี้ เพราะในรูปคือช้ำแต่ของจริงคือสวยนะคะ ก็เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าซื้อ ลิปของเกาหลีก็เอาสีช้ำมาก่อนเนาะ อันนี้เป็นเลดาวนะคะ เลดาวก็เป็นหนึ่งในสีที่หมวยชอบ แต่พอมาเจอปุ๊บเฉยๆ ในรูปมันสวยนะ แต่ทาจริง สีที่มันช้ำๆสีแรกอะสวยกว่า สวยที่สุดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวหมวยใช้สีนี้นะคะ ชื่อสีว่าอะไรนะ Castle Affair สักอย่างหนึ่งนะคะ สีแรก นะคะ ทาที่ปากเลย ก็เขาบอกว่ามันติดทนนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ผมยุ่งมากนะคะ เดี๋ยวหมวยขออนุญาตกลับมา finish look อีกทีนึงค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางเกาหลีนะคะ อันนี้ก็จะเป็น finish look นะคะ ที่ออกมาได้ก็ได้จะได้ประมาณนี้นะคะ ซึ่งหมวยรวบผมไม่ใช่เลยนะ <laughs> หมวยอยากให้ผมมันยาวขึ้นนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะ แล้วก็ดูเอาไปเป็น inspiration อีกทีหนึ่งนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามช่องใหม่ของหมวยด้วยนะคะ น้อง Chubby Channel นะคะ วันนี้หมวยต้องขออนุญาตไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย